เอาไปวางดิเอาไปวางโอ้ยลัน ลัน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 โอ้โหเลือดไป999ไหนแอมโต๊ะ enchant อยู่ไหนก่อน
เดี๋ยวผมต้องไปเอาอีกอย่างหนึ่งอะไอ obsidian เรืองแสง
โอ้โห ไออาร์มไปเอาโต๊ะ enchant มาก่อนผีอยู่หน้าบ้านเต็มเลย
ผมโยนให้พี่ไปแล้วอุ้ยผีบินได้พี่ไอตัวบินได้
ไล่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 
โคตรโหดอ่ะ
มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวผมต้องไปเอาอีกอันนึงอะไอ obsidian เรืองแสงอะ
หูจะแตกหูจะแตก ว้าย โอ้มันดังกับพี่หูแตกแม่ง วิอา fortune 3พี่เจอ fortune 3แล้วแต่เวลไม่ถึง สกีบิโดบ
ใช่ ใช่พี่
สกีบิโดบสกีบิโดบ ไปละไปนรกไปเอาเลเวล